ถ้าคุณกำลังมองหาไม้ gimbal สักอันสำหรับงานจริงจังงานอาชีพ ใช้กับพวกกล้อง full frame หรือว่ากล้องตัวใหญ่นะครับ พี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว DJI RS 5 ตัวนี้เนี่ยไม่ผิดหวัง สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech นะครับ และในตอนนี้เองเนี่ยจะเป็นตอนของ DJI RS 5 เป็นไม้กันสั่นระดับมืออาชีพที่มาพร้อมกับระบบ tracking สามารถติดตามได้ทั้งคนสัตว์เลี้ยงยานพาหนะ หรือว่าวัตถุใดๆ ด้วยการสั่งจากหน้าจอสัมผัสใช่ครับ เจ้าตัว RS 5 ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้ว ก็ช่วยให้การทำงานเนี่ยมีความสะดวกขึ้นเยอะเลย มาดูที่ตัว gimbal กันก่อนนะฮะ ตัว gimbal ของเขาเองเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัมครับ แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดหรือว่า payload ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 3 กิโลกรัม ซึ่งต้องบอกว่ากล้อง full frame ชุดใหญ่ๆเองเนี่ยรวมเลนส์รวมกับพวกอุปกรณ์ follow focus แล้วก็ตัวบันทึกข้อมูล น้ำหนักโดยรวมก็อยู่สักประมาณ 2 กิโลบวกลบนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัว RS 5 ตัวนี้เนี่ยรองรับการทำงานกล้องใหญ่ ๆ ได้สบาย ในแง่ของตัวมอเตอร์เองเนี่ยนะครับ ทาง DJI เขาก็บอกว่ามอเตอร์ของ RS 5 เนี่ยมีแรง torque เพิ่มขึ้นมาถึง 50%ช่วยให้การใช้งานในลักษณะที่เป็น action เยอะๆ อย่างเช่นการวิ่งหรือว่าการขึ้นลงบันไดเนี่ยทำได้smooth มากขึ้น อีกจุดหนึ่งที่มีการพัฒนาขึ้นมาสำหรับเจ้าตัว RS5 นะครับก็คือที่ตัวปรับทั้ง 3 แกนครับเวลาที่เราปรับ balance เนี่ยปกติเราก็จะต้องคอยดันเข้าดันออก แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีแป้นที่เป็น fine tuning มาให้ ช่วยการ balance ตัวกล้องเนี่ยทำได้ง่าย แล้วก็แม่นยำรวมถึงรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย แถมก้านทั้ง 3 อันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเทฟลอนนะฮะช่วยให้ไม่ติดกระทะไม่ใช่นะครับ ช่วยให้การขยับแกนต่างๆเนี่ยมันง่ายแล้วก็ลื่นมากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนเป็น pain point ของการใช้งาน gimbal เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ การใช้งานก็นานขึ้น การชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้ง ทาง DJI บอกว่าสามารถใช้งานได้นานถึง 14 ชั่วโมง แล้วก็ระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เรียกว่าเวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งเนี่ยถ่ายกันได้ยาวๆเลยครับ ในส่วนของตัว DJI RS5 เนี่ยนะครับเขาจะมีจำหน่ายทั้งหมด 2 ชุด อย่างชุดนี้เองเนี่ยจะเป็นชุด combo ในชุดเองเนี่ยจะมีตัว gimbal มีกระเป๋าครับ มีขาตั้ง มีตัวชุดสกรู แล้วก็จะเป็นตัวรองเลนส์ด้านหน้า รวมถึงแบตเตอรี่ แล้วก็ตัว tracking module มีตัวสายต่อกล้องให้นะฮะเอาไว้ต่อกล้องตรงนี้กับมีตัว Briefcase Handle ซึ่งตัวนี้เป็น Electronic Briefcase Handle ด้วย เดี๋ยวพี่ใหญ่เล่าให้ฟัง ส่วนถ้าเป็นชุด Standalone นะครับ สิ่งที่หายไปเนี่ยจากชุด combo ก็คือจะไม่มีกระเป๋าครับ จะไม่มีตัว tracking module แล้วก็ไม่มี briefcase handle พูดง่ายๆก็คือว่าสำหรับใครที่ใช้งานแบบเต็มระบบ มีการติดตามวัตถุ มีการเคลื่อนไหว ต้องการการจับถือที่ง่ายขึ้นเนี่ย พี่ใหญ่แนะนำว่าซื้อชุด combo จบกว่า แต่ถ้าบอกว่าต้องการแค่ความเป็นไม้ gimbal นะฮะอยากได้ไม้กันสั่นดีๆ สักอันตัว Stand Alone ก็เรียกว่าคุ้มค่าอยู่ครับ ในส่วนของการใช้งานตัว Gimbal DJI RS5 เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเขามีการปรับปรุงขึ้นมาหลายจุดเลย ช่วยให้การทำงานเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้น อย่างตัวขาตั้งที่เขาแถมมาให้ในชุดของเขาเองเนี่ยอันนี้เรียกว่าความประทับใจแรกเลยคือ เวลาที่เรากางขาตั้งครับ เรากางขาเดียว ขาอื่นๆเขาจะกางออกมาด้วย ก็เรียกว่าเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แต่ช่วยในการใช้งานจริง ๆ มากมายนะฮะ ใครที่ใช้ไม้ gimbal อยู่เนี่ยจะรู้ตรงนี้ หรืออย่างเรื่องของการสั่งงานจากหน้าจอ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราสั่งหน้าจอสัมผัสได้ ปัดซ้าย ปัดขวา ปัดขึ้น ปัดลงนะครับ การสั่งงานเนี่ยจะเหมือนกับตัวกล้อง Action Cam หรือว่ากล้อง DJI Osmo Pocket 3 เลย ใครที่คุ้นเคยกับอุปกรณ์ของ DJI อยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย โดยที่เราจะไม่รู้สึกว่าเมนูมันมีความซับซ้อน หรือว่าเราจะไม่งงกับเมนู ตัว Gimbal เองเนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ด้วยนะฮะ ก็คือเวลาที่เราต่อกับกล้องเนี่ยเราต่อผ่านบลูทูธได้ไม่จำเป็นต้องต่อสาย แล้วก็รองรับได้หลากหลายยี่ห้อครับ ไม่ว่าจะเป็น Sony เป็น Canon เป็น Fuji เป็น Panasonic เป็น Nikon เรียกว่าได้หมดเลย ในส่วนของการติดตามวัตถุ อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเขาต้องใช้ร่วมกับตัวโมดูลนะครับ เป็น tracking module ใครที่อยากจะใช้งาน tracking ก็ต้องซื้อตัวโมดูลมาด้วย การใช้งานครับก็คือเราแค่ลากคุมวัตถุที่เราต้องการจะ track แค่นี้เองที่เหลือ gimbal เขาทำงานให้หมดเลย ช่วยให้การทำงานเนี่ยสะดวกขึ้นเยอะ โดยเฉพาะเวลาที่เราถ่ายวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆ อีกจุดหนึ่งที่พี่ใหญ่ว่าเป็นไอเดียที่ดีครับ ก็คือถ้าใครที่เคยใช้ไม้ gimbal จะรู้ว่าเราไม่สามารถจะถือแล้วก็เดินจ้ำๆๆแบบปกติได้ มันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า Ninja Walk ให้เราฝึก ก็คือการเดินแบบเนียนๆ เพราะว่าแกน Z หรือว่าไอ้แกนขึ้นลงตรงเนี้ย ถ้าเราเดินปกติมันจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ วิธีแก้ก็คืออย่างที่บอกครับ เราจะต้องฝึก Ninja Walk นะฮะเดินให้เนียน แต่ถ้าเป็นตัว RS5 ครับ นอกจากที่เราจะฝึก Ninja Walk แล้วเนี่ยเขาจะมีตัว Indicator เป็นตัวบอกว่าการสั่นสะเทือนของแกน Z หรือว่าแกน Z เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน ถ้ายังเป็นสีเขียว หมายความว่าภาพเรายังนิ่งอยู่ แต่ถ้าเป็นสีแดงขึ้นมาครับ หมายความว่าอันเนี้ยแกน Z เรามีการสั่นไหวแล้ว อาจจะต้องขยับให้น้อยลงเดินให้นิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้ช่วยได้เยอะมากเวลาที่เราถ่ายงานจริง ๆ ครับ อีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมใหม่ที่มากับตัว DJI RS5 นะครับ ก็คือตัว Wrist Case ตัวนี้ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ Wrist Case Handle ธรรมดา เพราะว่าตัวนี้เป็น Electronic Wrist Case Handle ข้อดีก็คือว่านอกจากจะทำให้การจับถือเนี่ยมันถนัด แล้วก็องศาในการจับเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นแล้วเนี่ยเขายังมีปุ่มสั่งงานที่ตัว Handle ตัวนี้ เวลาที่เราสั่งงานก็เลยไม่ต้องละมือมากดที่ตัวไม้ gimbal นะครับ เราสามารถที่จะกดสั่งงานจากตัว Handle ตัวนี้เลย เวลาที่ใช้งานจริงเนี่ยต้องบอกว่าสะดวกสุดๆ โดยรวมเองเนี่ยพี่ใหญ่มองว่าตัว DJI RS5 ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสุดยอด gimbal ตอนนี้แล้ว คือเรื่องของระบบอัลกอริทึมในการป้องกันการสั่นไหวเนี่ย DJI เขาค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นอัลกอริทึมใน generation ที่ 5 แล้ว ฉลาดและก็แม่นยำสุดๆ รองรับการทำงานกับกล้องใหญ่ ๆ ได้ คือเราใส่กล้องได้หนักสูงสุดถึง 3 กิโล ในขณะที่ว่าตัวไม้กันสั่นของเขาเองเนี่ยมีน้ำหนักอยู่แค่ 1.5 กิโล ในเรื่องของอุปกรณ์เสริมครับ เรื่องของอุปกรณ์การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าคือ DJI อ่ะเขาค่อนข้างเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว การเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ก็เลยหาได้ไม่ยาก รวมถึงว่าเขามีจุดยึดเป็นนาโต้สำหรับต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมมาให้ด้วย จะเอามาเกาะมอนิเตอร์เกาะไมค์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยทำได้ ในเรื่องของราคาค่าตัวครับ ถ้าเป็นตัว standalone ก็คือเป็นชุดไม้ gimbal อย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ 16,500 บาท ส่วนถ้าเป็นชุด combo นะครับที่ว่ามีตัว tracking module มีกระเป๋ามาให้มีตัว Electronic Briefcase Handle มาให้ ค่าตัวของเขาก็จะอยู่ที่ 21,000 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับฟังก์ชันการทำงานความแม่นยำความสะดวกที่เราได้เนี่ยพี่ใหญ่ถือว่าคุ้มมาก ๆ คือถ้าคุณกำลังมองหาไม้ gimbal สักอันสำหรับงานจริงจังงานอาชีพ ใช้กับพวกกล้อง full frame หรือว่ากล้องตัวใหญ่นะครับพี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว DJI RS 5 ตัวนี้เนี่ยไม่ผิดหวังสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปลองเล่นตัวจริง ไปลองจับไปลองถือดูได้ที่ร้าน BIG Camera กว่า 150 สาขาทั่วประเทศครับ แล้วพบกันที่ร้าน BIG Camera ร้านกล้องใหญ่ใกล้บ้านคุณครับ